เรื่องเล่าชาวแสงตอนเป็นเพื่อนกับฝ่ายมืดได้อะไรกว่าที่คุณคิดเยอะนะ เล่าเรื่องสวัสดีค่ะครูนพ เมื่อวานได้ทบทวนเรื่องราวที่โดนกระทำมา และก็นึกให้อภัยและขอบคุณ และส่งความรัก ทั้งคนที่มาเล่นกับเรา และพลังงานสีดำที่มาทดสอบให้เราได้ยกระดับ แล้วสายตาก็มองเห็นรูปหัวใจปรากฏจากก้อนเมฆสีดำบนท้องฟ้า พอมาถึงบ้านตกเย็นจุดเทียนก็เห็นรูป หัวใจสีดำปรากฏอีกจากแสงสีกระทบใบไม้เป็นเงาๆ พอกลางคืน ก็ได้ฝันว่าได้ไปสถานที่แห่งแห่งหนึ่ง มืดและวังเวง มีชายคนหนึ่งหน้าตาเป็นอสูร ในใจตอนนั้นคือน่ากลัวพายเรือมา ซึ่งเราจะต้องนั่งเรือไปกับเขาลำพัง เพื่อไปหาใครสักคน ตอนนั้นในใจนึกว่าเราต้องผ่านความกลัวนี้ให้ได้ อึดใจอึดขึ้นเรือไปพบกับบุคคลที่จะไปหา พอจะกลับเขาไม่ยอมให้กลับ แล้วหัวหน้าก็โผล่มาพร้อมกับอีกหลายคนมาล้อมจับเรา ตอนนั้นตั้งสติไม่กลัว แต่ก็ไม่ทราบอะไร จู่ๆก็คุยกันแบบเป็นมิตรค่ะ พอตื่นขึ้นมาในความรู้สึกบอกว่าเราได้ไปพบตัวตนหนึ่งในฝันและเราได้พาเขากลับมาแล้วจากการ เอ่อ จากการผ่านความกลัวและเป็นพันธมิตรกับความมืดในตนและคุณ คุณนพเห็นว่าอย่างไรคะ จากความฝันนี้ขอบคุณค่ะ ตอบอ่านแล้วขนลุกเลยนะครับ งดงามหลอมรวมเป็นจิตหนึ่ง
เป็นเพื่อนกับน้องหมาดุ
ด้วยขนมแสนอร่อยอร่อยเขาก็จะปกป้องเรา เป็นเพื่อนกับมาเฟียใหญ่ นักเลงหัวไม้ไหนๆ ก็ไม่กล้ามาต่อแย เป็นเพื่อนกับฝ่ายมืด พญามาร มารผี ลูกกระจอกก็เกรงใจ หลายหนึ่งพันล้านคนเป็นเพื่อนกับฝ่ายมืดไม่ได้เลย ใครทำได้ถือว่าเป็นคนใจกว้าง เป็นยอดคนเลยครับ ยินดีดีใจยิ่งยิ่งยิ่งที่หลายคนก้าวข้ามบุญบาปดีชั่ว มืดสว่าง ชอบไม่ชอบ ไร้การตัดสินเปรียบเทียบแบ่งแยกได้ เมื่อจิตมวลรวมของโลกเป็นเช่นนี้ โลกแห่งศิวิไลยุคใหม่ ยุคทอง ยุคแห่งพระศรีอานสากลก็ใกล้จะเข้ามายิ่งยิ่งขึ้นแล้ว ขอบคุณข้อความจากนพอัศวะ กระผมบรรเฉลิมกล่าวบทความ สวัสดีครับ